ขอต้อนรับทุกท่านสู่อาคารนิทรรศน์รัตนโกสินทร์ ที่มุ่งหมายจะให้เป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลอันเกี่ยวข้องกับกรุงรัตนโกสินทร์หรือกรุงเทพมหานคร นับตั้งแต่แรกเริ่มสถาปนามาจนถึงปัจจุบัน เมื่อกล่าวถึงการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ เราจะต้องมองย้อนไปถึงกรุงศรีอยุธยา เนื่องจากราชธานีของชาวสยาม นามกรุงศรีอยุธยานั้น ยิ่งใหญ่เรืองรองด้วยภูมิปัญญา ศิลปะและวัฒนธรรม ที่สั่งสมมายาวนานถึง 417 ปี จึงเป็นต้นแบบที่สำคัญให้การสร้างราชธานีใหม่ในยุคต่อมา ได้สืบสานความเจริญรุ่งเรืองในแทบทุกด้าน เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงสถาปนาราชธานีแห่งใหม่ณเมืองธนบุรีศรีมหาสมุทร อันเป็นเมืองปราการหน้าด่านสำคัญใกล้ปากแม่น้ำเจ้าพระยามาแต่เดิมนั้น ก็ได้สืบทอดรูปแบบสังคมและวัฒนธรรมอันดีงาม ของกรุงศรีอยุธยามาอย่างต่อเนื่องตลอดรัชสมัยของพระองค์ แม้จะเป็นระยะเวลาอันสั้นเพียง 15 ปี ครั้นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ทรงสถาปนาราชธานีใหม่ ภาพแห่งความเจริญรุ่งเรืองของกรุงศรีอยุธยาในอดีต จึงได้สะท้อนให้ปรากฏแจ่มชัดยิ่งขึ้นอีกครั้ง เพื่อประโยชน์สุขของปวงพระสกนิกรเป็นที่ตั้ง พระองค์จึงทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ ว่าจะทรง
ตั้งใจจะอุปถัมภก จะยกโยวรพุทธศาสนา จะป้องกันขอบคันทเสมา จะรักษา ประชาชน มนตรี
พระองค์ทรงมุ่งหมายจะสถาปนาราชธานีใหม่ให้เจริญรุ่งเรือง เป็นศูนย์กลางการปกครองและการค้าอันสำคัญ ยิ่งใหญ่ ทัดเทียมกรุงศรีอยุธยาในอดีตให้จงได้ ด้วยทรงพระปรีชาในตำราพิชัยสงคราม จึงทรงเล็งเห็นว่า เนื้อที่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นชัยภูมิที่เหมาะสม เนื่องจากพื้นที่มีลักษณะเป็นหัวแหลม โอบด้วยลำน้ำถึง3ด้าน อีกทั้งนอกคูเมืองด้านตะวันออกยังเป็นทะเลตม ซึ่งหากขุดคลองเพิ่มขึ้นอีก ก็จะป้องกันพระนครได้เป็นอย่างดี จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ย้ายราชธานีจากฝั่งตะวันตกมาสู่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาณวันอาทิตย์ที่ 21 เดือน 6 ขึ้น 10 ค่ำ พุทธศักราช 2325 เวลาย่ำรุ่งแล้ว 54 นาที ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ประกอบพระราชพิธีประดิษฐานเสาหลักเมืองสำหรับพระนครเป็นปฐมฤกษ์ จากนั้นจึงเริ่มสร้างพระบรมมหาราชวัง วัดพระศรีรัตนศาสดาราม พร้อมกับขุดคูคลอง ขุดรากก่อกำแพงพระนคร และสร้างป้อมปราการ การวางตำแหน่งที่ตั้งของวังต่างๆ จัดเรียงรายให้มีชัยภูมิแบบนาคนาม ต้องตามตำราพิชัยสงคราม สมัยกรุงศรีอยุธยาอย่างเคร่งครัด พร้อมกันนั้นทรงฟื้นฟูพระพุทธศาสนา และรื้อฟื้นวรรณกรรมอันเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์สำคัญของชาติ เป็นการบำบัดทุกข์บำรุงสุข และบำรุงขวัญให้แก่ราษฎรทั้งปวง ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ และพระวิริยะอุตสาหะอันยิ่งใหญ่ แห่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช แผ่นดินสยามก็ได้กลับฟื้นคืนความเป็นปึกแผ่น และสงบสุขร่มเย็น สมดังความหมายแห่งนามราชธานี ที่ได้พระราชทานไว้ คือ เป็นพระนครอันกว้างใหญ่ดุจเทพนคร อันเป็นที่สถิตแห่งพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระแก้วมรกต เป็นมหานครที่ไม่มีผู้ใดจะรบชนะได้ มีความงดงามอันมั่นคงและเจริญยิ่ง เป็นเมืองหลวงที่บริบูรณ์ด้วยแก้วเก้าประการอันน่ารื่นรม ประกอบทั้งหมู่พระมหามณเฑียรและพระมหาปราสาท เป็นพระราชนิเวศเวียงวังอันโอฬาร เปรียบดังวิมานของสมมุติเทพ ผู้เสด็จอวตารลงมาโดยท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์ โปรดให้พระวิษณุกรรมเนรมิตไว้ อยุธยายศล่มแล้วลอยสวรรค์ลงรือ กรุงรัตนโกสินทร์ได้กำเนิดขึ้นแล้ว และเริ่มนับเป็นรัตนโกสินทร์ศกที่หนึ่ง ตั้งแต่พุทธศักราช 2325 เป็นต้นมา